เลิกบุหรี่ชีวิตเปลี่ยนโทร หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ จากสสส.
มาติดตามข่าวกันต่อนะคะ วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางมาทำงานวันแรก
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตามหมายเนี่ยท่านจะต้องมาเข้าประชุมเวลา เก้านาฬิกายี่สิบนาที แต่ผู้สื่อข่าวรายงานมาบอกว่าท่านมาถึงตั้งแต่ แปดนาฬิกายี่สิบนาที คือเร็วกว่ากำหนด หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ นักข่าวก็สังเกตได้ว่าท่านดูซูบไปนะคะ สีหน้าอิดโรย แต่ว่ายังทำงานไหว เพราะว่ามันมีหลายเรื่องหลายราว
ที่ต้องพัวพัน
โดยเฉพาะเรื่องของความมั่นคงกรณี
อา
นี่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าใครบ้าง
เหตุระเบิดถูกไหมคะ
ครับ
ว่ามันเกี่ยวมันก็คือสัญญาที่บอกว่าไประเบิดที่ห้องวงสุวรรณด้วยอะไรด้วย
นะยัง แยกแยะไม่ออกแต่ขอเวลา ขอเวลาให้เขาได้สอบสวนให้
อา
เนี่ยมันมีสัญญาอะไรหรือเปล่านะคะ
แยกแยะคนออกมาเป็น
ครับ
ก็วันนี้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยพูดถึงความคืบหน้าเหตุระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเชิญตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบถามเป็นจำนวนมาก
จำพวกจำพวก
สี่สิบห้าสิบ คนละ ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใครบ้างนะคะ แยกแยะไม่ออกเดี๋ยวขอเวลาให้ตำรวจสอบสวนแยกคนออกมาเป็นจำพวกจำพวกต่างๆก่อน ส่วนแรงจูงใจครั้งนี้หวังผลทางการเมือง เพราะว่าตรงกับครบรอบ สาม ปีคสช.แล้วก็ ห้องวงสุวรรณหรือไม่นั้นพลเอกประวิตรบอกว่าห้องนั้นเนี่ยเป็นห้องแจกยา ซึ่งจะส่งสัญญาณมาถึงตนก็ไม่ได้กังวลอะไร ส่วนคนในโรงพยาบาลเกี่ยวข้องหรือไม่นั้นยังไม่ทราบ แล้วก็เหตุระเบิดเนี่ยไม่มีผลอะไรต่อการเลื่อนการเลือกตั้งนะคะ
ประมาณ สี่ห้าสิบคนนะ ที่อยู่ที่จะต้องพัวพันอยู่ นี่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าใครบ้าง นะยังแยกแยะไม่ออกแต่ขอเวลา เขาก็ห้องนั้นเป็นห้องสำหรับที่ที่เขาแจกยากันเนี่ย ห้องแจกยาทั่วไป ส่งมาส่งมาผมก็ไม่ ไม่ได้ กังวลเลยนะส่งก็ส่งไม่มีอะไร
แหมฟังเสียงท่านดูเหนื่อยๆเหมือนกันนะคุณรัฐวุฒิ
ตื่นเช้า ตื่นเช้า
ฮะ
นะ ก็พักฟื้นมาแต่ไหวไหมไหวฮะนะ
พักฟื้นมา อ่าท่านบอกว่า กระแสข่าวที่ป่วยแล้วก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเนี่ยยืนยันว่ายังทำงานไหวเพราะว่าถ้าไม่ไหวก็ไม่ทำงานแล้วล่ะไม่มีอะไรไม่ได้เป็นอะไรฟังเสียงท่านดูค่ะ
สู้เรื่องอะไร
สุขภาพทำงานเต็มที่เต็มร้อย หรือว่า
เออ ใจสู้หรือเปล่า
ใจสู้เลยใจ
ไหว ไหมบอกมา
เหรอไหวไหม
ไหวไหม
ไหวไหมล่ะ
ไหวไหมบอกมา
ร้องเพลง
ไหวดิโถ่เอ้ยถ้ามันทำมันไม่ไหวก็ไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่ทำงานแล้วเนี่ยนะ ไม่เป็นไรไม่มีอะไรนะ
อ๋อเมื่อกี้คือร้องเพลงแล้วเพลง
ใจสู้หรือเปล่านะ
ไหนลองร้องลองร้องดีๆคุณณัฐวุฒิมันร้องทำนองไม่ทำนองร้องยังไงนะทำนองร้องยังไงลองร้องดี
ไม่ก็เด็กผู้สื่อข่าวก็ถามแล้ว ใจ สู้หรือเปล่า ใช่ไหม
ไหวไหมบอกมาท่านก็เลยตอบว่าไหว
อ๋อ ไหวไหวสู้อยู่แล้วเนี่ยนะครับ
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ที่มาก่อนกำหนด เก้าโมงยี่สิบ เนี่ยที่นัดผู้สื่อข่าวเพราะว่าท่านจะต้องมาเป็นประธานในการประชุมสภากลาโหม
ค่ะ
ร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพแล้วก็ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ถือว่าเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกอ๋อตั้งแต่วันที่ สิบหก พฤษภาคมเลยฮะ
ค่ะเพราะว่ามีกระแสข่าวก็นักข่าวหลายๆคนนะก็วิเคราะห์กันไปวิแคะกันไปนะคุณณัฐวุฒิว่าท่านป่วยท่านต้องทำบอลลูนทำบายพาสหัวใจก็คือมีอาการป่วยคนอายุเจ็ดสิบเอ็ดอะคุณ
อืม ครับ
ถูกไหมคะก็ต้องมีโรคภัยไข้เจ็บกันบ้างแต่ว่าวันนี้ก็มาทำงานแล้วนะคะที่สำคัญเนี่ยพลเอกประวิตรเนี่ยตอบคำถามสื่อด้วยนะ อันเนื่องมาจากเมื่อวันศุกร์ที่นายกโยนคำถามมาถึงพี่น้องประชาชน
สี่ห้าสิบคนนะ
สี่คำถามเลยนะคะว่าเอ๊ะเป็นการชี้นำประชาชนอะไรยังไงหรือ
นี่ว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าใคร
อืม
เปล่า พลเอกประวิตรก็ตอบว่าก็ให้ประชาชนไปตอบแล้วกัน
แยกแยะไม่ออกแต่ขอเวลา ขอเวลาที่
ก็นายกถามมา
<laughs> ถามประชาชนไง
ประชาชนก็ตอบไปนะครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วก็เห็นล่าสุดเนี่ยนักข่าวส่งมาบอกนะคะว่าลุงป้อมเนี่ยตอนก่อนจะกลับเนี่ยชูสองนิ้ว
ฮะ
บอกยังไหวเดี๋ยวขอเวลาพักฟื้นอีกสิบวันแล้วเดี๋ยวจะกลับมาร่างกายกำยำล้ำเลิศเข้มแข็งพร้อมทำหน้าที่เหมือนเดิมค่ะจริงๆท่านก็พร้อมแหละเพียงแต่ว่าร่างกายท่านยังต้องพักฟื้นอยู่นะคะ
ครับ ชูสองนิ้วเนี่ยนะครับอ่ะที่เชียงรายบอกว่าปลานิลที่เชียงรายถูกนะฮะนครพนมสู้ๆครับมีเชียงรายส่ง
จริงเหรอคะ
เอส เอ็ม เอส มาด้วย
<laughs> อ๋อค่ะ
ส่วนเรื่องกรณีความคืบหน้าของระเบิดเนี่ยนะครับรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรก็บอกว่าตำรวจสอบละ
อืม
สี่สิบห้าสิบ
ค่ะ
ปากต้องสงสัย
ค่ะ
หนึ่งในนั้นที่มีข่าวก่อนหน้านี้ก็คือหญิงสาวคนหนึ่งเจ้าหน้าที่ทหารนำตัวมาสอบว่าเกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกับจดหมาย
อืม จดหมายค่ะ
ที่มีการส่งไปที่โรงพยาบาลต่างๆสามฉบับเนี่ยนะครับแต่ว่าล่าสุดหลังจากที่มีการนำตัวมาที่บทบมทบสิบเอ็ดตอนนี้มีการปล่อยตัวไปเรียบร้อยสำหรับหญิงวัย ห้าสิบเอ็ด ปีช่วงสายที่ผ่านมาครับพลตำรวจเอกศิวรารังสิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุมคณะทำงานสืบสวนสอบสวนคลี่คลายคดีระเบิดเป็นการติดตามความคืบหน้าของคดีหลังจากที่มีการแบ่งหน้าที่ให้กับชุดต่างๆลงไปสืบสวนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับไม่ว่าจะเป็นประเด็นของการจำลองแผนการประทุษกรรมของคนร้ายรวมไปถึงการแกะรอยเส้นทางหลบหนีการติดตามหาตัวผู้ส่งจดหมายเตือนเรื่องระเบิดรวมไปถึงผลการพิสูจน์บุคคลต้องสงสัยตามข้อมูลทางการสืบสวนสอบสวนเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นจากภาพวงจรปิดจากผลการสอบปากคำพยานที่อยู่ในเหตุการณ์นอกจากนี้หน่วยงานด้านความมั่นคงได้มีการเชิญตัวผู้ต้องสงสัยสามรายที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุระเบิดมาซักถามข้อมูลด้วยเนี่ยนะครับตามข่าวบอกว่าเป็นชายหนึ่งคนเป็นหญิงสองคนทั้งหมดเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าอยู่ในระหว่างการสรุปผลการสอบสวนของตำรวจเนี่ยนะครับส่วนการควบคุมตัวหญิงคนหนึ่งอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีมาจากบ้านพักที่ย่านประเวศไปสอบถามเกี่ยวข้องกับจดหมายเตือน หรือไม่เนี่ยนะครับมีการนำตัวไปที่มทบสิบเอ็ดตั้งแต่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาล่าสุดมีข่าวบอกว่าหน่วยงานด้านความมั่นคงก็ปล่อยตัวหญิงรายดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่มีการสอบสวนแล้วก็พบว่าไม่ได้มีส่วนรู้เห็นเกี่ยวกับจดหมายเตือนรวมไปถึงเหตุระเบิดที่เกิดขึ้นทั้งสามจุดก่อนหน้านี้ครับ
ส่วนพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติระบุนะคะว่าขณะนี้ รู้ตัวมือระเบิดโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าแล้วทั้งชื่อและนามสกุลค่ะ
โอ้ครับ
ผบ.ตร.พูดเลยว่ารู้ตัวแล้วนะชื่ออะไรนามสกุลอะไรขณะนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกุมค่ะแต่ว่ายังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าจะออกหมายจับภายในสัปดาห์นี้หรือไม่ ส่วนว่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไปวางระเบิดหน้าโรงละครแห่งชาติและกองสลากเก่าหรือไม่นั้นกำลังอยู่ในระหว่างการตรวจสอบก็ยังไม่เปิดเผยเช่นเดียวกันนะคะว่าตัวของผู้ต้องหาที่ก่อเหตุนั้นหลบหนีออกไปจากพื้นที่กรุงเทพแล้วหรือไม่ ส่วนกรณีที่มีการไปพาดพิงถึงนายวุฒิพงศ์กฎธรรมคุณหรือว่าโกติว่าอยู่เบื้องหลังเหตุระเบิดนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่สามารถชี้ชัดได้นะคะว่าโกติเกี่ยวข้องในลักษณะใดแต่ว่ายอมรับว่าข้อมูลจากการสืบสวนของตำรวจและทหารนั้นสอดคล้องกันนะคะ ขณะที่การเชิญตัวเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามาสอบปากคำวันนี้เนี่ยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่ายังไม่ได้รับรายงานจากทีมงานสืบสวนสอบสวนค่ะ ก็ว่ากันไปให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ในการจับกุมคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ
ครับ
ส่วนเรื่องของการเมืองว่ามันจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่าใกล้เลือกตั้งแล้วเนี่ยวันนั้นลุงตู่ก็พูดเอาไว้ว่าถ้าบ้านเมืองยังไม่สงบแบบนี้เนี่ยจะเลือกตั้งได้หรอจะเลือกตั้งได้ไหม
อ่า ครับ อืมโดยเฉพาะล่าสุดวันศุกร์ที่ผ่านมาที่มีการตั้งคำถามสี่คำถาม
อืม ค่ะ
ถามประชาชนเนี่ยนะครับ
ข้อหนึ่ง
อ่า
ท่านคิดยังไงว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปจะได้รัฐบาลที่มีธรรมาภิบาลหรือไม่
ครับ
ข้อสองหากการเลือกตั้งเป็นส่วนสำคัญของประชาธิปไตยแต่การเลือกตั้งอย่างเดียวที่ไม่คำนึงถึงอนาคตของประเทศและเรื่องอื่นๆเช่นประเทศชาติจะมียุทธศาสตร์มีการปฏิรูปไหมมันถูกต้องเหรอหรือไม่ถูกต้องกันแน่นะคะแล้วก็อ๋อขอโทษค่ะข้อสองเนี่ยท่านบอกว่าถ้าไม่ได้จะทำยังไงหมายถึงว่าถ้าไม่ได้รัฐบาลที่
อือฮึ ที่มีธรรมาภิบาล
อาจจะทำยังไงแล้วก็ข้อสามเมื่อสักครู่นี้และข้อสี่ท่านคิดว่ากลุ่มนักการเมืองที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมในทุกกรณีควรมีโอกาสเข้ามาสู่การเลือกตั้งหรือไม่ถ้าเข้ามาอีกเกิดปัญหาอีกใครจะแก้ไขให้แก้ไขด้วยวิธีอะไร
อ่า ครับก็หลังจากที่มีสี่คำถามนี้ก็มีคนตอบมากมายนะครับแต่ว่าที่สำคัญก็มีการวิเคราะห์กันว่าเอ๊ะนายกรัฐมนตรีที่คำถามสี่คำถามเนี่ยจริงๆแล้วส่งสัญญาณอะไรส่วนหนึ่งก็บอกนี่แสดงว่าต้องการที่จะ
อืม ค่ะ อยู่ต่อได้ได้ไหมอ๋อเลื่อนเหรอ <laughs> เอาเลื่อนเหรอ
เลื่อนใช่ไหมเลือกตั้ง อยู่ต่อหรือเปล่าหรือว่าดูความพร้อมของประชาชนว่าพร้อมหรือยังสำหรับการเลือกตั้งมีการเตรียมการไว้อย่างไรบ้าง
ค่ะ แต่ สรุปว่าได้ยินเสียงนักการเมืองมาเต็มเลยค่ะเสียงประชาชนยังไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลย
อ่า
ยังไงก็แล้วแต่
ครับ
เราจะไปฟังมุมมองนะคะจากตอนนี้เป็นนักวิชาการละแต่ว่าในอดีตเนี่ยก็เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการเมืองภาคประชาชนมาโดยตลอดนะคะ
ครับ ก็คือดรสุริยะสายกตศิลานะครับตอนนี้ท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตแล้วก็ผู้อำนวยการสถาบันปฏิรูปประเทศไทยครับสวัสดีครับอาจารย์สุริยะสายครับ
ครับคุณรัฐวุฒิคุณจิติมา
กิติมาค่ะ
สองท่านสบายดีนะครับ
สบายตกลงจะให้ดิฉันเรียกว่าดรสุริยะใสหรือว่าคุณสุริยะใสหรือ
สบายดีครับ
เรียกคุณสุริยะใสคุ้นกว่า
อาจารย์สุริยะใส เรียกพี่ใสเลยได้ไหมคะ
ได้ได้ครับครับ
อ่า
จะถามเป็นข้อๆคงจะกินเวลาเกินไปเวลาเรามี
ครับ
ครับ
จำกัดนะคะเอาเป็นว่าถามรวมๆทั้งสี่คำถามที่ท่านนายกโยนมาเมื่อวันศุกร์เนี่ยคุณสุริยะใส
เชิญครับ
มองว่าท่านนายกมีเจตนาอะไรคะ
จริงๆก็ มันมีคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ค่ะ
ฮะ
นะครับในคำถามสี่ข้อเนี่ย มันเหมือนกับเป็นการขีดเส้นใต้
อืม
ว่าปัญหาการเมืองไทยเนี่ย มีปัญหาอะไรบ้าง
ค่ะ
ครับ
ที่ท่านพูดก็ทั้งสี่ข้อนั่นแหละ นะครับท่านเพียงจะบอกประชาชนไปในตัวว่าณวันนี้เราก็ยังมีปัญหานี้อยู่นะ
อืม
ฮะ
นะครับเลือกตั้งกลับมาอีกไม่มีธรรมาภิบาล
ค่ะ
ไม่มีแผนปฏิรูปนักการเมืองหน้าเดิมกลับเข้ามาโกงเราจะทำอะไร
ฮะ
ค่ะ
อือฮึ
อันนี้ก็เป็นปัญหาที่พยายามจะเน้นย้ำนะครับผมคิดว่าผมคิดว่าจริงๆท่านอาจจะไม่ได้ต้องการคำตอบก็ได้
ค่ะ
ฮะ
นะครับแต่ท่านต้องการจะบอกว่าสี่ข้อเนี่ย มันเป็นโจทย์ที่เป็นปัญหาสำคัญปัญหาใหญ่ของการเมืองไทยในขณะนี้
ครับ
นะครับซึ่งซึ่งซึ่งผมตีความแบบนี้
ค่ะ
อ่าฮะ
แต่คำถามที่จะถามกลับถ้าเป็นผมผมก็จะไม่ตอบกลับ
อ่าฮะ
ผมจะถามกลับมากกว่าว่าเมื่อท่านเห็นว่าปัญหาสี่ข้อเนี่ย
ว่า
อือฮึ
สามปีท่านได้แก้หรือยัง สองปีกว่าสองปีที่เหลือก่อนจะเลือกตั้งตามรถแมพปลายปีหน้าท่านจะแก้สามสี่ข้อนี้ได้ไหม ผมคิดว่าสองสามข้อเนี่ยนะครับเช่นข้อสองกับข้อสี่
ครับ
ผมว่ามันเป็นภาระประชาชนมากเกินไป
ค่ะ
อ่าฮะ
เราไปโยนภาระเหล่านี้หนักๆให้กับประชาชนเราอยู่ในสนามอยู่การชุมนุมมาทั้งชีวิตนะครับ
อือฮึ
อือฮึ
ผมเนี่ยก็ทั้งชีวิตสองท่านก็เห็นดี
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราพอกันแล้วหรือไม่
อือฮึ
อือฮึ
เราควรได้พักเราควรได้ทำอย่างอื่นกันหรือไม่
ค่ะ
ครับ
การเมืองไม่ดีก็มาไล่กันมันมันไม่สนุกหรอกครับ
อืม ค่ะ
ครับ
นะฮะฉะนั้นเมื่อท่านมีอำนาจเนี่ยใครก็ตามเมื่อมีอำนาจเห็นโจทย์นี้ช่วยกันแก้ได้ไหม
ค่ะ
อ่าฮะ
นะครับเลือกตั้งมามันคือการเลือกตั้งเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวสะท้อนหรอกว่า
ค่ะ
รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งจะมีธรรมาภิบาลหรือไม่
ฮะ
ถ้ามีเราก็คงไม่ชุมนุมไล่กัน
ค่ะ
ฮะ
ใช่ไหมครับฉะนั้น
ครับ
หลังเลือกตั้งต่างหากที่เราต้องออกแบบกันว่าจะให้รัฐบาลอยู่ในกรอบครรลองของกฎหมายรัฐธรรมนูญ
อืม
มีความรับผิดชอบต่อประชาชนมีความโปร่งใสอะไรยังไงเนี่ยนะครับผมผมว่าผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องออกแบบกันนะ
ครับครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
จากคำถามของนายกรัฐมนตรีที่คุณสุริยะมองว่าเอาละท่านต้องการที่จะให้ประชาชนเห็นว่ามันมีสภาพปัญหาอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าเราก็มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เราก็มีเดี๋ยวกฎหมายปฏิรูปเรื่องของยุทธศาสตร์ชาติต่างๆมันไม่เพียงพอแล้วครับในการที่จะแก้ไขถ้าหากว่ามีคนที่ไม่มีธรรมาภิบาลเข้ามาปกครองประเทศไทย
คือ คือบางเรื่องมันเป็นการออกแบบในระยะยาวมันคงไม่ออกผล
ครับ
ในช่วงปีสองปีหรือก่อนหน้าเลือกตั้งเนี่ยที่จะถึงเนี้ยครับ
ค่ะ
ครับ
ผมคิดว่าเราต้องแบ่งช่วงของการเมืองเป็นช่วงเฉพาะก่อนเลือกตั้ง หลังเลือกตั้งนะครับและก็ช่วงระยะกลางระยะยาวก็ว่ากันไปตามพรบยุทธศาสตร์ชาติ
อือฮึ
ครับ
แต่ก่อนเลือกตั้งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือเราจะวางกติกาวางกฎเกณฑ์โดยเฉพาะกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญอย่างไรที่มันจะทำให้ได้รัฐบาลหลังเลือกตั้งไม่ว่าคุณจะชนะด้วยเสียงขนาดไหนก็ตามเนี่ยแต่คุณโกงได้น้อยลง
ค่ะ อือฮึ
คุณเอื้อประโยชน์พวกพ้องได้น้อยลงอะไรทำนองเนี้ยผมว่าโจทย์อยู่ตรงเนี้ย
ครับ อะฮะ
ฉะนั้นมันต้องถามกลับไปที่นายกแหละ
อืม
นะครับว่าช่วยทำให้ผมหน่อย
ครับ อะฮะ
อืม
ผมก็ไม่อยากเลือกตั้งแล้วได้นักการเมืองที่เข้ามาโกงหน้าเดิมผมว่าประชาชนไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณณัฐ
ครับ
ค่ะ
วุฒิคุณจิติมาก็เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อืมใช่ค่ะ
ครับ
ตอบตรงไปตรงมาอยู่แล้วไม่
ครับ
อืม
อยากเห็นอ่ะนะฮะ
อะฮะ
อืม
แล้วไม่อยากเหนื่อยกันอีกอ่ะนะครับ
ครับ แล้ว แล้วถ้าจะทำเนี่ยนะครับ ปี หกหนึ่ง ทันไหมครับ ภายในตอนนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดการเลือกตั้ง
ทันครับ ทันครับผมคิดว่าต่อให้ไม่ทันต่อให้ยังไงก็ตามท่านต้องทำเพราะว่ารัฐธรรมนูญประกาศใช้หกเมษายนเนี่ย
ครับ
อือฮึ
มันมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญใหญ่ๆสิบกว่าฉบับที่ต้องออก
ครับ
อืม
และกฎหมายลูกที่เกี่ยวเนื่องกับสิทธิโอกาสของประชาชนที่ต้องออกตาม
ค่ะ
นะครับรวมแล้วก็หลายสิบฉบับนะครับทำได้ภายในสองปี
ครับ ครับ
อือฮึ
นะครับอยู่ที่ว่าท่านจะออกมาแล้วเนี่ยให้อำนาจประชาชนเพิ่มขึ้นไหมให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพิ่มขึ้นไหม
ครับ
อือฮึ
นะครับไม่ให้เป็นภาระของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งไหม
ค่ะ
ครับ
อืม
นี่สำคัญนะครับถ้าเราทำให้การเมืองเป็นเรื่องคนส่วนน้อยเนี่ยอย่าไปพูดเรื่องธรรมาภิบาล
ครับ
อืม
ครับ ครับ
มันฝันนะครับเป็นไปไม่ได้ธรรมาภิบาลจะเกิดขึ้นเมื่อคนส่วนใหญ่มีส่วนร่วมและตื่นตัว
อืมอือฮึ ครับ
นะครับครับ
ครับอยู่ที่คุณภาพประชาชนนะครับ
คุณสุริยะใสเอาง่ายๆค่ะแค่ที่มีการเสนอมาว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ประชาชนรู้สึกมีส่วนร่วมกับพรรคการเมืองด้วยกันเอาอย่างนี้ไหมบริจาคเงินปีละหนึ่งร้อยบาทเพื่อจะได้รู้สึกว่ามันเป็นเจ้าของร่วมกันเนี่ยเวลาพรรคไปทำอะไรไม่ดีจะได้มีการช่วยกำกับช่วยกำราบช่วยกันป้องกันได้เนี่ยคนส่วนหนึ่งยังมองว่าโอ้โหมันเป็นภาระน่ะคนมันไม่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะมันยังติด
ใช่ครับ คือคือคือ
อย่างนี้เลยอะ
มันเป็นความพยายามที่ดีในทัศนะผมนะ
อ่าฮะ ค่ะ
ครับ
เรื่องการทำให้พรรคการเมืองเนี่ยให้ให้สมาชิกพรรคเป็นเจ้าของ
ประชาชนรู้สึกว่าเป็นเจ้าของพรรคอะค่ะ
ใช่ครับแต่ว่าแต่ว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นช่องทางบริจาคอย่างเดียว
อืม ค่ะ
คุณกิติมาลองคิดกลับดูถ้าพรรคพรรคหนึ่งผมเป็นสมาชิกอยู่เนี่ยก็ถามความเห็นผมว่าสสเขตนั้นใครควรจะลง
อือฮึ ค่ะ
เขาถามความเห็นผมว่านโยบายพรรคห้าเรื่องใหญ่ๆเลือกตั้งปีนี้จะเอาอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
หัวหน้าพรรคควรเป็นใครร้อยหนึ่งน้อยไป
ค่ะ
ผมอาจจะให้พันหนึ่งหมื่นหนึ่งก็ได้
อือฮึ อา
ความเป็นเจ้าของไม่ได้สร้างด้วยเงินนะครับ
ค่ะอืม
ครับ
เพราะถ้าร้อยบาทก็มีคำถามว่ามากไปน้อยไปอีกละเท่าไหร่ละถึงห้าร้อยเป็นเจ้าของมากกว่าไหม
อืมอืม ค่ะ
ครับ
พันเป็นเจ้าของมากมันไม่จบ
อืม
นะฮะแต่ว่าแต่ว่าโดยหลักการผมเห็นด้วยที่จะทำให้มีกลไกที่มันยึดโยงการมีส่วนร่วมของสมาชิกพรรค
ครับ
ค่ะ
สาขาพรรคกับการกำหนดนโยบายเลือก
ครับ
อือฮึ
กรรมการบริหารพรรคผมว่าที่สำคัญนี่แหละมันจะทำให้
ครับ
ธรรมาภิบาลการเมืองมันก็เริ่มต้นจากนี้แหละ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เลือกตั้งสุจริตแต่พรรคการเมืองก็ต้องเป็นสถาบันต้องมีอุดมการณ์ด้วย
ครับ
นะครับแล้วก็ต้องเป็นพรรคที่ไม่ใช่ของตระกูลใดตระกูลหนึ่ง
อือฮึ
นะครับหัวหน้าครอบครัวสิ้นชีวิตตายไปพรรคก็ยุบทิ้งไปเหมือนบริษัทอันนี้ไม่ใช่นะฮะมันไม่ใช่พรรคการเมืองมันเป็นกลุ่มผลประโยชน์
ฮะ ครับ
นะครับครับ
ครับคุณสุทธิชัยครับสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าหากว่าทำไม่ทันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งเนี่ยนะครับอยู่ทำต่อได้ไหมฮะ
ยังไงนะครับ
ถ้าหากว่าทำไม่ทันก่อนที่จะมีการเลือกตั้งที่คุณสุทธิชัยบอกว่าต้องเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆป้องกันที่จะถ้าหากว่ามีคนที่ไม่มีธรรมาภิบาลเข้ามาเนี่ยจะทำกันอย่างไรเนี่ยถ้าทำไม่ทันก่อนการเลือกตั้งอยู่ทำต่อได้ไหมครับ
โอ้ยากนะครับเพราะว่าจริงๆกฎเกณฑ์กฎเกณฑ์ตามรัฐธรรมนูญมันกำหนดไว้อยู่เว้นแต่มีเหตุสำคัญนะครับ
ค่ะ อ่า Road Map
ครับ
ค่ะอืม
นะครับผมผมว่าผมว่ามันเร็วเกินไปที่เราจะไปวิเคราะห์กันตรงนั้นเพราะว่ามันยังอีกไกลนะทัศนะผมแล้วก็ไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นปีสองปีก่อนเลือกตั้ง
ฮะ ครับ
ค่ะ
นะครับก็คงต้องติดตามกัน
ค่ะเอาละค่ะ
นะครับ
ถ้ามีโอกาสคงจะได้พูดคุยกันอีกนะคะ
ครับขอบคุณมากครับสองท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีขอบคุณนะครับ
อ่ะ ไปฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีดีกว่านะคะ หลังจากที่โยนระเบิดลูกใหญ่ สี่ ลูกนะคะ ให้ประชาชนช่วยกันคิดซิว่าเราจะออกแบบการเมืองหลังจากนี้อย่างไรเนี่ยนะคะ คำถามคำตอบกลับเข้ามาที่ตัวท่านนายกมากมาย ท่านตอบอะไรยังไงบ้างไปฟังกันค่ะ
ก็เสนอมา ผมไม่ได้ถามว่าเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งไม่ใช่หรือ เพราะนั้นไม่ต้องมาตอบผมตรงนั้น ผมไม่ต้องการคำตอบตรงนั้น ผมต้องการถามว่าถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วท่านจะทำยังไงถ้าท่านยังฟังเขาพูดนี่โน่นอยู่ข้างล่างโดยไม่ฟังผมอะ แต่อันนี้เป็นสิ่งที่มันเป็นการเมืองไทยมาโดยตลอด ใช่ไหมแล้วถ้าเลือกตั้งมาเขาก็เลือกคนเดิมนั่นแหละ อ่าผมก็มาคิดของผมว่าผมจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นผมอาจจะต้องมาเร่งรัดการพัฒนาการปฏิรูปผมให้มันเร็วขึ้น ให้สอดคล้องกับสิ่งที่มันต้องเดินหน้า ผมไม่ได้มีเจตนาไม่ไปสุดอย่างอื่นเลยนะ แต่การที่ผมโดนโจมตีโดนรัฐบาลโดนอะไรมาโดยตลอดเนี่ยผมถามเป็นธรรมกับผมไหมล่ะ แล้วพอผมจะแอบถามไปสักหน่อยไม่ได้เลยไม่ได้แต่ต้องไม่ได้ เขาเป็นใครอ่ะแต่ไม่ได้ ฮะ ทำไมเขาเป็นใคร เจ้าของประเทศนี้เหรอ เจ้าของประเทศนี้คือประชาชน ผมถามประชาชนจะเอาไง แต่ผมไม่ถามว่าเลือกตั้งหรือไม่เลือกตั้งผมไม่ถามอะไรโง่ๆแบบนั้นอยู่แล้ว จะได้จบพิธีเรื่องเนี้ย
จบไหมฮะ
โกรธตั้งแต่วันจันทร์เริ่มทำงานเลยอ่ะคุณ
จบไหมฮะจะได้ไปพูดเรื่องข้าวใช่
ท่านไปพูดเรื่อง Thailand Rice Convention สองพันสิบเจ็ด
ครับ
พูดเรื่องข้าวอ่ะ แต่นักข่าวถามก็ต้องตอบ แล้วไม่ใช่แค่นั้น ไหนๆพูดเรื่องข้าวแล้วพูดนักการเมืองแล้ว จำนำข้าวล่ะ
อ่า
จำนำข้าวก็พูดด้วยเพราะว่านักข่าวไปถามว่าเอ๊ะคดีที่มันเกี่ยวข้องกับจำนำข้าวเนี่ยมันจะเสร็จก่อนจะการจัดการเลือกตั้งไหม
อ่า
พลเอกประยุทธ์บอกว่าอันนี้ต้องถามฝ่ายกฎหมาย ขณะนี้ก็เดินหน้าไปตามกระบวนการแล้วนี่ แต่ว่าคดีความไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่ามีการร้องขอพยานหลายฝ่าย และเมื่อใช้วิธีการนี้ก็ไม่สามารถเร่งคดีได้ เพราะเดี๋ยวก็จะหาว่ารัฐบาลไปบังคับไล่ฆ่าฟัน ไล่ล่าฆ่าฟันอีก ส่วนการระบายข้าวเนี่ยยังระบายได้ไม่มากนักนะคะ แล้วจะทำยังไงอ่ะเมื่อข้าวมันห่วยอ่ะ นายกพูดนะ จะระบายทันได้ยังไงในเมื่อข้าวมันห่วยอ่ะขายได้เท่านี้ก็ต้องไปสอบหาความรับผิดชอบว่ามีการทุจริตไหมเพราะมันมีการทุจริตกันทั้งเงินและนโยบายวันนี้พูดชัดมาก สื่อมวลชนเองก็รู้ดีว่าตอนนี้เนี่ยมันมีความเคลื่อนไหวจากกลุ่มนักการเมืองต่างๆเพื่อเตรียมเลือกตั้งแล้วก็ต้องการให้ทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมเคลื่อนไหวมานานแล้วด้วยเดินสายดิสเครดิตรัฐบาลมันทุกเรื่องเพราะไม่ต้องการให้เกิดสิ่งใหม่ๆต้องการกลับไปทุกอย่างที่เดิมที่เคยมีอยู่มีรัฐธรรมนูญและกฎหมายแบบเดิมแล้วประเทศไทยจะแก้ปัญหาอะไรได้ล่ะเพราะฉะนั้นถามคนไทยกลับว่าต้องการความเปลี่ยนแปลงไหมหากต้องการก็ต้องไปคิดในสิ่งที่ตนถามไปไม่ได้ถามเพื่อตัวเอง
อืมนะครับ
เดี๋ยวที่สถานีระบายน้ำที่พระโขนงวันนี้เดี๋ยวนักข่าวถามอีกเรื่องนี้
ตอบไปแล้วตอบไปแล้วตอบไปแล้วไปไปดูเรื่องน้ำท่วมดีกว่านะฮะในช่วงบ่ายนะครับอะไรเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งกลับมาช่วงหน้ามีหลายๆเรื่องนะครับเรื่องของชัยภูมิป่าแส
<laughs> ตอบแล้วนะไม่ตอบแล้วนะ ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดเนี่ยตำรวจเข้าไปบุกตรวจค้นที่บ้านญาติว่าจะเกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติดหรือไม่รวมไปถึงงานหลักสำคัญของนายกรัฐมนตรีในช่วงเช้าที่ผ่านมาที่ไปพูดเรื่องของข้าวไทยมีความสำคัญอย่างไรสักครู่มาติดตามครับ
อือฮึ ค่ะ